การทำธุรกิจร้านอาหารในอเมริกาให้มียอดขายมากกว่าวันละ สามหมื่น เหรียญหรือว่า หนึ่ง ล้านบาทต่อวัน จนทำยอดขายรวมทะลุ สองหมื่นห้าพัน ล้านบาทเนี่ยมันทำยังไง
วันนี้พี่จะมาบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเรื่อง location
ค่ะ ค่ะคนผ่านอ่ะเดี๋ยวนะสิบแล้วนะ
นับไปเรื่อยๆนะอันนี้สิบกว่าคนแล้วนะ
ในคลิปนี้นะคะ พี่โจ๊กจะมาแชร์เคล็ดลับที่จะทำให้ร้านอาหารเนี่ยขายดีแบบสุดๆ
ยอดสูงสุดที่เคยทำได้ที่ที่จริงๆพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ที่เคยเห็นนะผ่านตาก็ประมาณห้าหมื่นกว่า
ค่ะ ห้าหมื่นกว่าตีเป็นเงินไทยเกือบสองล้านต่อวันอะ
เกือบสองล้านเนาะต่อวันเนาะคืออันนี้พี่ตี marketing เป็นศูนย์เลย พี่ไม่เคยใช้เงินเกี่ยวกับ
ค่ะ
marketing เลยจะใช้ก็น้อยมาก
พร้อมบอกเคล็ดลับที่สำคัญที่สุดที่ทำให้การทำธุรกิจให้เติบโตอย่างยั่งยืน
อันเนี้ยคือเรือธงที่พี่อยากให้ทุกคนในร้านมีเหมือนกัน มันมีประโยชน์มากเวลาที่เรามีธงเดียวกัน การตั้งเป้าหมายสำคัญมากครับ คุณจะได้รู้ว่าตอนนี้มันห่างหรือยัง
อือฮึ
แล้ว pace ที่คุณเดินความเร็วของคุณน่ะที่จะไปถึงเป้าหมายอ่ะมันเป็นไปได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
มัน realistic ไหม
ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เรามาเติมไฟให้ลุกไปพร้อมๆกันเลยเจ้า
สวัสดีเจ้าก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Mara Mara ค่ะ วันนี้นะคะก็มาตามคำเรียกร้องที่หลาย ๆ คนบอกว่าเอาพี่โจ๊กมาอีก เอาพี่โจ๊กมาอีกค่ะ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้ความสนใจกับคลิปนี้มาก ๆ แล้วก็ดีใจที่คลิปนี้เป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ เราจะพาทุกคนไปเจอกับพี่เขาอีกครั้งหนึ่งค่ะ เขาอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่โจ๊ก
อ่าวันนี้บรรยากาศเปลี่ยนเนาะ
นะคะ
เออนิวยอร์กก็เริ่มหนาวขึ้นเรื่อยๆเนาะจาก
ใช่
สองเดือนเดือนสองเดือนที่แล้ว จะไปต่อจากเรื่องเก่าเนาะขายอาหารยังไงให้ได้เป็นหมื่นล้านเนาะจริงๆเอาจริงๆนะพี่ก็ไม่เชื่อ <laughs> เพราะนั้นเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูหัวข้อเราน่าจะเป็นว่า แล้วร้านอาหารที่มันทำยอดที่เดือนละล้านเหรียญอย่างเงี้ยมันมีอยู่จริงไหมแล้วมันต้องเป็นยังไง
โอเค
เออมาเริ่มตรงนี้ดีกว่า
เดือนละล้านเหรียญนะคะทุกคน
ใช่
ซึ่งล้านเหรียญก็ต้องบอกก่อนว่าวันหนึ่งก็ประมาณ
อืม
สามหมื่น กว่าเหรียญ หรือว่าวันละหนึ่งล้านบาทไทย
ใช่ ใช่ถูกต้อง
<laughs>
อธิบายก่อนถ้าเราจะทำยอดเดือนละหนึ่งล้านเหรียญเนี่ยมันคิดออกมาแล้วมันเป็นวันละประมาณสามหมื่นกว่าเหรียญใช่ไหม
ใช่พี่
แต่นั่นคือค่าเฉลี่ยถูกไหม
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วการที่จะทำร้านได้วันละสามหมื่นกว่าเหรียญต่อวันเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่า maximum capacity you ต้องทำให้ได้ สามหมื่น นะ you ต้องทำได้สูงกว่านั้นเพราะจริงๆร้านอาหารมันมีวัน
อ่าฮะ
slow วัน busy
ใช่ค่ะ
ถูกไหมวันที่ busy อ่ะ you ต้องทำให้ได้ถึง ห้าหมื่น
อ่า เพื่อเอามาถัวเฉลี่ย
เพื่อมาโหเฉลี่ยให้ได้ สามหมื่น เพราะฉะนั้นถ้าเกิด you คิดว่า you จะทำให้ได้ยอดเดือนละล้านเนี่ยอย่างน้อยล้าน
อือฮึ
you ต้องมีต้องมีความสามารถที่ทำให้ได้ถึง สี่หมื่น กว่า ห้าหมื่น กว่าในวันที่ busy อย่าลืมว่าร้านอาหารน่ะปีวันที่
อืม
busy น้อยกว่าวันที่ slow นะเราจะ busy วันที่ศุกร์วันศุกร์วันเสาร์อาจจะมาอาทิตย์แล้วก็พฤหัสนิดนึง
สุสาว ค่ะ
นอกนั้นจันทร์อังคารพุธนี่คือ slow
อ่า
เพราะฉะนั้นนี่